หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักยักใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะ Uttaradit Uttaradit ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกสเมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่ง
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะจะเช่าสิบเอ็ดกระสอบอะ
อ่า กระเช้าไม่พอ
เออเอาอีหลับไป
อ่ามาเอาอีกสี
สี เออนี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิดค่ะ
สวัสดีครับครับ
นี่ค่ะ ใส่อีตัวไหนอยู่แล้วพี่
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ใจอยู่สาวแปดแปดนี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่
อ่า
มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลย
อ๋อ
พอเอาไปใช้แล้ว ข้าวมันแตกกอดี
อืม
แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองลองมาหมดทุกแบรนด์ครับลองมาหมดเลยครับ
ต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็บอกคนหัวหัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรภัณฑ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
อืม อืมมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเองเย้
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเอง
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศสักดาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำ
อ่ะนี่ก็นะเป็นเสียงยืนยันนะครับนะจากผู้บริหารร้านพนาวันเกษตรภัณฑ์นะสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยแล้วก็รวมถึงพี่น้องเกษตรกรที่นะใช้จริงนะครับนะใช้จริง นะเพราะว่าเชื่อมั่นนะในคุณภาพของเรานะกับปุ๋ยตราหัวคนป่าครับปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบห้าสิบกิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆ no filler นะไม่มีสารเติมเต็มใส่เข้าไปให้มันเปลืองพื้นที่ครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกร นะโดยบริษัทยิบอินซอยนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยอย่างเต็มภาคภูมิใจนะเอาก็ขอบคุณน้องแนนนี่ด้วยนะครับนะช่วยรีวิวนะครับ ไปไปดูข่าวของเรากันต่อนะนี่ก็โจรปีนบ้านปลัดอบตครับขโมยปืนเขาแล้วก็หนีข้ามคลองนะก่อนที่จะยิงตัวตายตำรวจไม่เชื่อครับตำรวจไม่เชื่อ นะพิรุธเพียบเลยนะโดนยิงจากข้างหลังในใครมันจะฆ่าตัวตายแล้วยิงข้างหลังตัวเองเนี่ยเนาะ <laughs> ใช่ไหมเอออันนี้นี่ก็เรื่องราวข่าวนี้นี่ตำรวจวังจันทร์จังหวัดระยองรับแจ้งเหตุคนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินและอาวุธปืนคนในบ้านนะไล่เจอยิงสวนจนบาดเจ็บนะก่อนที่คนร้ายจะจนมุมแล้วก็เอาปืนยิงตัวตายในสวนยางหมู่ที่ห้าตำบลป่ายุบนะอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองครับนะเขาก็ประสานแพทย์เวรนำกำลังไปทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอศพผู้ชายนอนตายอยู่นะจมกองเลือดเลยริมทางเข้าสวนยางนะสภาพศพก็ถูกยิงที่หัวในมือขวายังถือปืนสั้นจุดสามแปดคาอยู่เลยนะเจ้าหน้าที่รวบรวมรายละเอียดไปตรวจสอบในสมศักดิ์โมราสินปลัดอบตป่ายุบในให้การบอกว่าตนเองได้รับแจ้งจากคนในบ้านว่ามีคนร้ายปีนเข้าไปขโมยของในบ้านใกล้จุดพบศพก็เลยเรียกให้ลูกน้องไปดูปรากฏว่าคนร้ายเห็น มันก็เลยรีบวิ่งหนีพร้อมกับอาวุธปืนที่ขโมยจากบ้านของตนพอเห็นคนวิ่งตามมันก็ยิงใส่นะกระสุนเข้าที่มือบาดเจ็บ แล้วก็ยิงใส่อีกคนที่วิ่งตามแต่ปืนไม่ลั่นก่อนที่จะวิ่งข้ามคลองไปมีคนตามไปด้วยซึ่งก็เชื่อว่าคนร้ายอาจจะกดดันก็เลยตัดสินใจยิงตัวเองตายนะครับเบื้องต้นนี้ตำรวจเตรียมเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบสวนรวมถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้านที่เกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐานก่อนที่จะแจ้งญาตินะของคนตายให้ได้ทราบ ทางด้านผู้กำกับบอกว่าจากการตรวจสอบหลักฐานจากสภาพศพพบว่าแผลที่ถูกยิงที่ศีรษะเนี่ยนะ เป็นการยิงจากด้านหลังนะ ซองปืนที่คาดอีตรงเอวก็ผิดปกติด้วยมันไม่สามารถที่จะชักออกมาได้ถนัด อาจจะถูกยิงแล้วจัดฉากซึ่งก็เตรียมเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนแล้วก็ตรวจหลักฐานในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อคลี่คลายคดีกันต่อไป นี่ก็ทราบว่าคนตายเนี่ยนะนายเจษฎานี่นะอายุยี่สิบสี่ปีนะเป็นหลานของเมียของปลัดนี่แหละท่านผู้ฟังนะ เป็นหลานเมีย อ่ะตอนนี้ก็ตำรวจก็เชิญตัวทั้งปลัดนะแล้วก็ญาติเมียแม่คนตายด้วยนะครับเอามาสอบถามเอามาสอบสวนคลี่คลาย นะแล้วก็คนเจ็บที่ตามไปและถูกยิงสวนเนี่ยในนัเสเนี่ยนะ นะนี่นี่ก็ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวตำรวจก็จะเตรียมสอบปากคำต่อไป นะอันนี้นี่เบื้องต้นนี่จากการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยยังคงยืนยันว่าคนตายยิงตัวเองตายนะ นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต้องสอบกันอย่างละเอียดอีกครั้ง ไอ้หมอนี่จ้างนกต่อลวงเด็กหญิงมาวางยาแล้วก็ขยี้กามถ่ายคลิปเดินฟังครับ นะเขาแจ้งความมันหนีไปสิบแปดปีไม่รอด เรื่องราวข่าวนี้ พันตำรวจเอกธีรชาติธรชาติธรรมรงค์ครับรักษาราชการแทนท่านผู้บังคับการปฏิบัติการพิเศษ นำกำลังเข้าจับกุมตัวในพีรวัตรอายุห้าสิบเจ็ดปีจับตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ข้อหาหลบหนีหมายศาล ขณะแอบกบดานอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่หมู่หนึ่งซอยเทศบาลแปดตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเอา <laughs> มาอยู่ใกล้ๆคนนั้นข่าวนี่เอง อันนี้สืบเนื่องจากเมื่อสิบแปดปีก่อนนายพีรวัตรว่าจ้างเงิน ห้าพัน บาทให้นางนกต่อหลอกเด็กอายุแปดขวบแล้วก็สิบห้าปี พามาหาตนที่ทำงานก่อนจะหลอกเด็กทั้งสองคนให้ดื่มน้ำผสมยานอนหลับแล้วทำทีพาขึ้นรถจะไปส่งบ้าน กระทั่งเหยื่อเผลอหลับนะก็เลี้ยวรถเข้าโรงแรมแล้วก็ลงมือข่มขืนกระทำชำเราเด็กวัยแปดขวบหลายครั้ง โดยให้นางนกต่อเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ ระหว่างนั้นเด็กสาวอายุสิบห้าปีตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ก็ร้องเอะอะโวยวายขึ้นมา นายพีรวัตรก็จึงรีบแก้ตัวไปต่างๆนานาก่อนที่จะพาเด็กทั้งสองไปเที่ยว ซื้อขนมให้กินแล้วก็พากลับไปส่งบ้านต่อมาเนี่ยผู้ปกครองของเด็กทราบเรื่อง ก็เลยพาเข้าแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าระหว่างคดีอยู่ในชั้นศาลนายพีรวัตรหลบหนีครับศาลก็เลยออกหมายจับนะจนเจ้าหน้าที่ตามมาจับได้ที่หาดเสี้ยวนี่เอง สอบสวนในการรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าถ่ายคลิปเก็บไว้ดูเองนะ เบื้องต้นนี้ก็ เจ้าหน้าที่นำตัวส่งศาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนะไม่รอดสิบแปดปีแห่งความหลังนะเราฟัง <laughs> นะสิบแปดปีแห่งความหลังเนี่ยมาเริ่มนับการติดคุกใหม่เลยเราฟังแล้วเพราะว่าหนีหมายศาลว่างั้นนะ ไปทำความผิดอยู่ที่กรุงเทพนะ หนีมาอยู่ที่หาดเสี้ยวศรีสัตว์ก็คงจะเป็นคนที่นี่แหละ <laughs> เนาะ เรื่องเราไม่งั้นจะไปอยู่อย่างนี้ได้ไงเนาะ นี่ก็พ่อแลกชีวิตกับลูกครับ ไฟไหม้ อืมไฟไหม้ นะช่วยลูกสามคนหนีตายขึ้นไปดาดฟ้าตัวเองไม่ได้ตามมาครับปรากฏว่าตายคากองเพลิง ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งที่จังหวัดลำปางรับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ร้านจำหน่ายสินค้าที่บ้านกาดเมฆถนนลำปางไปแม่ทาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำปาง ก็หลังจากที่รับแจ้งแล้วก็รีบประสานรถดับเพลิงเทศบาลเมืองเขลางนคร นะก็ไปแล้วครับนะดับเพลิงของสมาคมกู้ภัยลำปางด้วยเข้าระงับเหตุอย่างเร่งด่วน ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นอาคารสองชั้นสี่คูหาด้านล่างให้เช่าเปิดเป็นร้านจำหน่ายสินค้า ส่วนด้านบนชั้นสองเป็นห้องพักอาศัยของเจ้าของตึกนะโดยก็ไฟก็ลุกไหม้ขึ้นมาจากอาคารชั้นสองของตึก คูหาแรก นะครับนะสองคูหาแรกเจ้าหน้าที่ช่วยกันฉีดน้ำนะครับสกัดจับเพลิงเออสกัด ดับเพลิงอย่างเร่งด่วน นะเพื่อจะควบคุมไม่ให้ลุกลามไปห้องอื่นตึกอื่นครับเนื่องจากตรงนี้เป็นย่านการค้าย่านชุมชนเลยนะ เบื้องต้นก็พบผู้เสียหายหนึ่งรายผู้สูญหายนะผู้สูญหายหนึ่งรายเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสองปีเจ้าหน้าที่เร่งค้นหา สอบถามเบื้องต้นทราบว่าช่วงเกิดเหตุเจ้าของแล้วก็ลูกเนี่ยพักอาศัยอยู่กันสี่คน คาดว่าต้นเพลิงเนี่ยมาจากห้องชั้นสองเด็กทั้งสามคนเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน อายุประมาณ แปดถึงสิบสอง ปีวิ่งหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อไปขอความช่วยเหลือ จากนั้นก็มีพนักงานของร้านมาช่วยนำลงจากตึกอีกฝั่งหนึ่งปลอดภัยทั้งสามคนส่วนคนเป็นพ่อ ชื่อว่านายชัยอายุห้าสิบสองปีหายไป นะครับขณะที่ช่วยพาลูกวิ่งออกมาจากห้องแล้ว โดยเด็กๆเล่าบอกว่าพ่อพาออกมาแล้วก็บอกให้วิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าขอความช่วยเหลือ จากนั้นได้ยินเสียงพ่อร้องโอ้ยและก็ไม่ได้ตามออกมาด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งดับเพลิงภายในอาคารแล้วก็ติดตามหาตัวผู้สูญหายต่อเนื่องจนกระทั่งเจอร่างนายชัยเสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงหลังจากช่วยลูกให้ปลอดภัยก็คาดว่าถูกไฟลวก ได้รับบาดเจ็บไม่สามารถออกมาได้ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะได้สอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอย่างละเอียดต่อไปอืม นะครับ มีลูกน้อยท่านผู้ฟังรับเอาลูกให้รอดก่อนนี่คือสัญชาตญาณของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับตัวเองจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยเอาไว้ก่อนเอาลูกให้รอดก่อนปลอดภัยก่อนเป็นซะอย่างนี้ส่วนใหญ่ นะครับนะอ่ะดูแลระมัดระวังนะฟืนฟืนไฟไฟช่วงนี้นะครับอัคคีภัยต่างๆอุตุนิยมวิทยาเขาก็เตือนอากาศมันแห้ง นะมีลมแรงๆช่วยโหมกระหน่ำด้วยนะครับนะไฟมันก็ไหม้ทุกวันนะเป็นข่าวทุกวันนะครับนะเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยเดินฟัง นะอ่ะเราก็ป้องกันของเราดีๆเนาะนะครับออกไปไหนนะนานๆนะครับทิ้งบ้านนานๆนะครับนะเอา safety cut ลงก็ไม่ใช่สิเอาคัทเอาท์ลงนะครับนะดีที่สุดนะป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรได้ก่อนแหละนะครับ นะจุดธูปจุดเทียนไหว้พระอะไรเสร็จสรรพดับให้เรียบร้อยก่อนเนอะนะเตากงเตาแก๊สทำกับข้าวหุงข้าว นะครับถอดออกเอาปิดให้เรียบร้อยนะครับอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ดูแลสภาพมันด้วยเนาะนะครับ นี่ก็จับคนดังรับอินฟลูเอนเซอร์สายแรปนะแรปไปก็โพสต์ขายยาบ้าไปท่านผู้ฟังครับเจ้าหน้าที่ตามถึงบ้าน บอกว่าอยากจะหาเงินเที่ยวว่างั้นล่ะเออ พวกนี้จะมีคนติดตามเยอะมันก็จะได้ตังค์เยอะนะครับ นะมันยังไม่พอครับก็เลยต้องเสริมด้วยการขายยาบ้า อันนี้เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ทาง พลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวาภัยผู้บังคับการ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับก็สั่งการผู้ใต้บังคับบัญชานำกำลัง ไปทำการจับกุมตัวนายสัพพนัทอธิปัญญาสินอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็นายอัศดาดุจจานุทัศน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเช่นกันข้อหาโฆษณายาเสพติดโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ นะพร้อมของกลางและเป็นซองบรรจุผงคล้ายยาเสพติดโทรศัพท์มือถือสองเครื่องสมุดบัญชีธนาคารด้วยจับได้ที่บ้านพัก ในชุมชนข้างโรงปูนถนนรามอินทรา สี่สิบ แขวงนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มกรุงเทพครับสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่เขาตรวจพบผู้ใช้ ทวิตเตอร์ เนี่ย X เนี่ยแหละรายหนึ่ง ก็มีการโพสต์ข้อความประกาศขายยาเสพติดอย่างโจ่งครึ่มเลยนะครับไม่เกรงกลัวกฎหมาย เขาก็ทำการตรวจสอบก่อนที่จะพบว่าเจ้าของบัญชีทั้งสองบัญชีเนี่ยก็คือในสัพพนัทและก็ในอัศดาซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับคนดังสายเพลงแรปนะครับมีผู้ติดตามเยอะ ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลเข้าตรวจค้นบ้านพักจนนำมาสู่การจับกุมได้พร้อมอุปกรณ์จำหน่ายยาเสพติดดังกล่าวสอบสวนทั้งคู่ให้การรับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะคึกคะนองแล้วก็ต้องการหาเงินมาใช้จ่ายเที่ยวเตร่เจ้าหน้าที่เอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ไปแรปแต่ไปแรปต่อในคุกเนาะ ส่วนเรื่องราวข่าวนี้นี่ก็พม่าส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดใส่ฐานของกะเหรี่ยงท่านผู้ฟังรับตายไปสองนายชาวบ้านหนึ่งศพนะ นี่อยู่จากห่างจากแม่สอดและแม่ฮ่องสอนนี่แค่ห้ากิโลเมตรนะพวกเล่นแชร์พิกัดของตัวเองให้ข้าศึกรู้เอาเซตซิอย่างนั้นนะเนาะ อันนี้นี่ก็แหล่งข่าวผู้นำระดับสูงของกองกำลังกะเหรี่ยงคาเลนี เค เอ เปิดเผยบอกว่าเมื่อตอนบ่าย นะวันนี้เนี่ยนะกองทัพอากาศของเมียนมาใช้เครื่องบินขับไล่ แยกหนึ่งสามศูนย์บินมาทิ้งระเบิดขนาดห้าร้อยปอนด์ใส่ที่ตั้งของฐานกะเหรี่ยงคาเลนีบริเวณใต้สะพานระหว่างหมู่บ้านชีแกะกับบ้านน้ำนอกนะพื้นที่บ้านใหม่ยัวติดซึ่งก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของอำเภอบอละแคะ นะครับ สำหรับบ้านใหม่ยัวติดเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้ำเพียงดินตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นโดยมีการบินโจมตีทิ้งระเบิดสี่เที่ยวนะส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรชาวกะเหรี่ยงคาเรนีโดนไฟไหม้ไปห้าหลัง ราษฎรเสียชีวิตหนึ่งรายก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภานะก็ ตอนสัก สี่โมงเย็นนะเครื่องบินขับไล่ของเมียนมาก็ทิ้งระเบิดใส่กองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนีที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านฉีแกวะเช่นกัน ทำให้มีทหารกะเหรี่ยงคาเรนีเสียชีวิตไปสองนายครับโดยพื้นที่ที่ถูกโจมตีทางอากาศเนี่ยไม่ใช่จุดสู้รบนะครับนะและก็มีทหารเมียนมาอยู่แต่อย่างใด เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยผู้นำสูงสุดของกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนีเนี่ยนะเขาบอกว่าจากการตรวจสอบในหลายครั้งพบว่าสาเหตุการตกเป็นเป้าหมายการโจมตีทางอากาศเนี่ยมาจากกองกำลัง พี ดี เอฟ บอละแคะนะที่ส่วนที่กำลังร่วมกับกะเหรี่ยงคาเรนีเนี่ยนะไอ้เจ้าบอละแคะเนี่ยนะไม่ปกปิดตำแหน่งที่ตั้งของตัวเอง นะครับส่วนใหญ่เล่นแต่เฟซแล้วก็ไลน์รวมทั้งแชร์ตำแหน่งตนเองลงไปในสื่อโซเชียลด้วยส่งผลให้สายลับนะทางเมียนมาเนี่ยทราบจุดพิกัดแล้วก็สั่งให้โจมตีทางอากาศก่อนหน้านี้นี่ทางกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนีวางแผนโจมตีทหารเมียนมาที่ผาซองเมื่อเคลื่อนกำลังเข้าไปถึงจุดด่านหน้าก็พบว่าถูกทหารเมียนมาเนี่ยทราบข่าวแล้วก็นำกำลังตีตลบหลังครับนะก็ทำให้เกิดการสูญเสียอย่างหนักมาแล้วครั้งหนึ่ง ล่าสุดกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนี เค เอ สั่งการให้กองกำลังในทุกพื้นที่แยกออกจากกลุ่ม พี ดี เอฟ ทุกกลุ่มนะครับอย่างต่ำ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเพื่อป้องกันการโจมตีของกองทัพอากาศเมียนมาอืมนะครับเนี่ยพิษภัยของโซเชียลนะนุฟังนะเปิดเผยตัวตนนะครับเปิดเผยตำแหน่งนะให้ศัตรูรู้เซ็ตเลย
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่น
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยอ่ะก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะครับนะหนึ่งศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับห้าสิบกิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะหนึ่งกระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน ซี ซี เอส นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ